สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะพลังงานอัปเดต ราศีกรกฎ คนที่คุณถอยออกมา เราจะแบ่งพลังงานเป็นสองครั้งนะคะ ครั้งแรกจะเป็นพลังงานตัวคุณ แล้วก็ครั้งที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ ราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบนะคะ สามารถชมคลิปนี้ได้กรกฎ ถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดใช้เดือนกรกฎาคม การอัปเดตพลังงานแปลว่าคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ พลังงานสามารถสลับฝั่งได้นะคะ เช่น คุณเป็นเขาเขาเป็นคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามา support สนับสนุน แล้วก็เข้ามาชมคลิป การอ่านพลังงานยังเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองแนะนำให้ดูดวงส่วนตัว รายละเอียดราคาโปรโมชั่นพิเศษ อยู่ใต้คลิป โอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ID นะคะ ส่งสลิป เรามาเริ่มกันเลยราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคนที่คุณถอยออกมาตอนนี้เป็นยังไงพลังงานตัวคุณ King of Pentacles นะเอาละนะคะ น่าจะไม่ทำงานในความสัมพันธ์แล้วแหละ คนคนนั้นมองคุณอย่างไร เขาบอกว่าตัวคุณอะนะคะ ไม่มีความทรงจำเก่าๆถึงเขาแล้วล่ะนะคะ เอาพลังงานของคุณอะนะไปโฟกัสถึงตัวตนของตนเอง การเห็นคุณค่าตัวตนของตนเอง พลังงานตัวคุณเป็น King of Pentacles ก็คือคิดถึงสิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะน่าจะเอาเวลาไปทำงานหาเงินโฟกัสที่ตัวเอง นิ่งไม่ขยับสถานการณ์ ไม่ทำอะไรเลย เพิกเฉย เมินเฉย เย็นชานะคะ ถ้ามันมีการต้องเจอหน้ากันในที่ทำงานหรือร่วมงานหรือเห็นหน้านะคะ คุณก็ทำเฉยอะนะคะ ไม่แสดงออกความรู้สึก ไม่แสดงออกความสนใจ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกระทันหันจากตัวคุณแล้ว คุณสามารถเอาชนะความรู้สึกที่เคยมี passion ต่อตัวเขานะคะเหมือนในอดีต ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณสามารถมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนคนนั้นน่ะจะให้ความรักต่อคุณไหม หรือจะเข้ามา support ช่วยเหลือคุณไหม คุณไม่อยากจะยื้อคนคนนั้นไว้นะคะ คุณไม่อยาก action คุณไม่อยากนะคะคิดว่าวันเวลาที่ผ่านไปเนี่ยนะมันไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันขยับไปอีก step ได้ คุณกลับมาทบทวนสิ่งที่เสียไปนะสิ่งที่คุณกังวล คุณพยายามจะไม่มีอารมณ์ sensitive เพื่อปกป้องหัวใจตัวตนของคุณเอง คุณอยากจะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ของคุณนะคะด้วยการทำงานหาเงินแล้วก็โฟกัสคนที่สามารถที่จะ action ต่อคุณได้นะคะ คุณจะเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ คุณจะจบสิ่งเก่านะคะ ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณจะไม่เอาแล้ว คุณจะโฟกัสความมั่นคงที่ตัวเอง แล้วก็ใครบางคนถ้าเกิดคุณจะเริ่มใหม่ คุณจะต้องโฟกัสคนคนนั้นที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู ความรู้สึกของคุณ พลังงานของคุณตอนนี้มีไพ่ Strength ขึ้นมานะคะ คนคนนั้นไม่สามารถเข้ามาควบคุม นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ คุณพยายามยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณยอมรับว่าวันเวลาผ่านไป ตัวเราเองก็อาจจะเปลี่ยนใจที่ไม่อยากจะไปรู้สึกกับเขาแล้ว ไม่อยากจะเก็บปัญหาเก่าๆเข้ามาถาโถมในตัวตนของคุณนะคะ การแก้ไขปัญหาเดิมก็คือ เราจะต้องไม่อ่อนไหวง่าย เราจะต้องไม่ไร้เดียงสากับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง หรือคนคนนั้นไม่อยากให้คนคนนั้นมามีอิทธิพลต่อใจเรานะคะ คุณเปลี่ยนไป วันเวลาผ่านไป คุณก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ เพื่อสมดุลพลังงานของคุณเอง ถึงแม้ว่าคุณจะกลัวว่าวันอนาคตข้างหน้านะคะ มันยังมีความลังเลใจไม่แน่ใจนะคะ แต่คุณก็จะทำให้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง ถึงแม้บางครั้งเราจะรู้สึกเหมือนว่าโอเค เราจะเฝ้ารอ ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เราจะไม่ทำอะไรหรอก จะต้องให้คนคนนั้นทำ เรารู้สึกว่า เราไม่อยากทำให้ตัวเราเสียใจนะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวของคุณเอง การจบจากสถานการณ์อะไรบางอย่าง การอ่อนไหวง่าย การเซนซิทีฟนะคะ การไม่มุ่งโฟกัสมาที่ตนเอง แล้วก็คุณพยายามยืนหยัดด้วยพลังงานของตัวตนของคุณเอง แล้วคุณจะรอโอกาสในวันข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดคนคนนั้นจะกลับมา คนคนนั้นจะต้องทำงานในความสัมพันธ์ แล้วก็จะต้องกลับมาเพื่อเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณจะไม่ยอม ให้เขานะคะ กลับเข้ามาเพื่อชักจูงว่า อยากจะให้คุณทำตามอารมณ์ความปรารถนาของเขาเนี่ย คุณ ไม่เป็นสิ่งนั้นแล้วนะ คุณเปลี่ยนไป กรกฎตอนนี้พลังงานคุณแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็นิ่งในสถานการณ์เย็นชา ไม่อ่อนไหวง่ายเหมือนในอดีต ตรงไหมพลังงานคุณบอกหมอแจนด้วยนะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูพลังงานคนของคุณนะคะ กรกฎ กำลังเกิดอะไรขึ้นกับคนของคุณ เมื่อคุณ โฟกัสตัวเองนะคะ คุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ให้อ่อนไหวง่ายแหละ ถ้าคนนั้นไม่ได้ให้ผลประโยชน์ หรือไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต มองไม่เห็นอนาคตคุณไม่เอา มาดูคนของคุณ คนของคุณเป็นอย่างไร คนของคุณนะคะ เด็กถือดาบ Page of Swords นะคะ เด็กดื้อนะคะ จะกลับมาคุยอีกจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะหาจังหวะโอกาสและเวลา คนคนนั้นไม่สามารถ move on ได้ไปหาคุณนะคะ กำลังหาวิธีการ108เพื่อจะดึงคุณกลับมา ไม่ได้อยากให้คุณเย็นชานะคะ คนคนนี้กำลังหาวิธีการ108แต่เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความรู้สึกภายในใจของเขาไม่ชอบนะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องคิดมากและเขาก็กังวล ก็บอกว่าเขาไม่อยากให้คุณไปนะเขาจะทัก คนนี้มีพลังงานของความอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากยืนดื้อดึงนะหาวิธีการ108ที่จะยื้อคุณไว้ที่ไม่ให้คุณหายไปที่ไม่ให้คุณเงียบ ตอนนี้เขากำลังรู้สึก นะคะ เหมือนคนที่ไม่ได้รับความรักไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะเหงาเศร้า นะคะแล้วก็รู้สึกสถานการณ์ไม่เป็นใจ คุณไม่ต้องการเขาแล้ว เขารู้สึกเสียใจ อาจจะเสียใจกับพฤติกรรมที่ตัวเขาเองนะคะ การให้และได้รับไม่ได้เท่าเทียมกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาไม่ได้อยากจบ นะเขาอยากจะตัดสินใจทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่จบไป ไม่อยากจะมีปัญหานะคะหลายสิ่งหลายอย่าง เขายังต้องการความรักจากคุณ ไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบนะคนคนนี้อยากกลับมายังกอดเก็บความรู้สึกของตัวของคุณไว้นะคะ แต่มีความอึดอัดมีความหึงหวง บางครั้งเขาก็เหมือนว่าตัวเขารู้สึกเหมือนว่า ไม่อยากจะเปิดใจหรือรักใครใหม่ๆ อยากจะเจอคุณนะคะ อยากจะรักคุณหรืออยากจะรักใครบางคน หรือรอคู่หรือรอเนื้อคู่หรือรอเจอหน้าคุณนะคะ ตอนนี้น่าจะมีการบล็อกกันไป ไม่ได้ติดต่อสื่อสารจากการไม่พยายามของคุณแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยากลงทุนในความสัมพันธ์ แต่ทีนี้อาจจะ ตัวคุณอาจจะบล็อกเขาไป ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากติดต่อสื่อสาร คนนี้กำลังรู้สึกเซ็งเบื่อหน่าย คุณหันหลังให้เขาไปแล้ว นะคะ ตอนนี้เขากำลัง พยายามนะคะ อยากจะลงทุนในความสัมพันธ์ อยากจะเอาชนะ แล้วก็อยากจะให้คุณกลับไปรู้สึกกับเขานะคะ แต่วันเวลาผ่านไปแล้วนะ สิ่งนี้เป็นบทเรียนนะคะทำให้ ตัวเขารู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย นะคะอาจจะไม่ใช่คนดีนะคะอย่างที่ ตัวคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนะคะไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้จงรักภักดี แล้วก็ไม่ได้ action อะไรเลย เขากำลังรู้สึกผิดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเจ็บปวดเสียใจ นะคะตอนนี้คนคนนี้คาดหวังนะคะจะจริงจังแล้วก็เปลี่ยนมุมมองกับความรักความรู้สึกตอนนี้นะคนคนนี้นะคะ คนนี้พยายามลดอีโก้ลง นะอยากจะทักทายคุณมา อยากจะกลับเข้ามา เหมือนว่าอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสพูดคุยเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาคุยนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้บางทีอาจจะยัง ทักมาแล้วแต่คุณไม่ตอบข้อความหรืออ่านแล้วไม่ตอบเป็นสิ่งนี้ได้และบางคนส่งข้อความหรือทักไม่ได้เพราะว่าคุณบล็อกเข้าไปนะคะราศีกรกฎตอนนี้คุณใจแข็งสุดๆเลยตรงไหมพลังงานที่อัปเดตก็คือไม่ว่าคลิปนี้ข้อความนี้ไปสะท้อนถึงคุณช่วงไหนวันเวลาไหนได้ทั้งหมดนะคะกรกฎเป็นแบบ Timeless ก็คือไม่จำกัดระยะเวลา มาดูข้อความซิคนคนนี้จะพูดหรือบอกอะไรหรือข้อความนี้มันจะสื่ออะไรถึงคุณบ้างอาจสะท้อนถึงคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ เช้าส่องถ้าใครเป็นคนที่มาส่องคลิปนี้แปลว่าพลังงานนี้บางทีมันอาจจะสะท้อนถึงตัวตนของคุณได้หรือคนของคุณก็ได้เช่นกัน พลังงานเขานะคะ Hermit นะคะเป็นคนแก่ที่ขี้เหงานะคะ เป็นคนที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณนานแล้วโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนคิดมาก บางทีก็อยากจะให้อะไรเปลี่ยนแปลงเช่นถ้าเขาอยากจะ แสดงคือเป็นคนที่แสดงออกความรู้สึกไม่เก่ง กลัวเสียใจด้วยนะคะตอนนี้เขาพยายามจะทำใจอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของตนเองไม่อยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะสั้นคุยแป๊บเดียวก็หายไปหรือได้กันแป๊บเดียวก็ไปหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ความสัมพันธ์แบบเด็กๆความสัมพันธ์ที่ไม่ได้การโฟกัสข้างหน้าหรืออนาคตนะคะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อาจจะคิดก็ได้ว่า อยากจะมีความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนานะคะอยากจะมาเริ่มใหม่ ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นฉันขอโทษฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีนะคะ คนนี้ไม่กล้าแสดงออกความรักความรู้สึก นะคะแสดงว่าที่บ้านเขาน่าจะเป็น ครอบครัวที่มีปากเสียงนะคะทะเลาะเบาะแว้งเป็นคนหัวแข็ง แล้วก็ไม่ชอบเป็นจุดอ่อน เขาไม่ชอบอ่อนแอในอารมณ์ความรู้สึก นะคะทำตัวเหมือนเย็นชาแต่ข้างในรู้สึกหวั่นไหวคิดมากเรื่องคุณนะคะคนคนนี้น่าจะนอนไม่ค่อยหลับ กังวล น่าจะส่งข้อความหาคุณหรือทักหาคุณหรือกดไลค์กดอะไรอย่างนี้นะคะ ไปส่องคุณ แล้วก็หรือบางคนอาจจะทักไปเลยแต่คุณไม่ตอบ นะคะคุณ เฉยนะคุณไม่ให้ค่าอะไรแบบเนี้ย อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากการกระทำ อัตตาอีโก้ตัวตน ฉันพบคุณบ่อยเลยในความฝันของฉันนะคะพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยก็คือ เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นการหาวิธีการนะหรือเขาฝันถึงคุณก็ได้หรือคิดอะไรหลายอย่างคิดมากที่อยากจะหาวิธีการง้อคุณ คิดถึงตัวตนของตนเองที่ไม่ดีแล้วก็คิดถึงตัวตนของคุณที่ดีนะคะก็เลยทำให้เขายิ่งนึกถึงคุณแล้วก็เสียใจ คิดมาก ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนฉันก็ยังต้องการคุณอยู่ดี ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์เหมือนทะเลาะเบาะแว้งเขาเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละทีนี้บางทีเหมือนว่าเขาอยากคุยแต่คุณไม่อยากคุยแล้วตอนนี้นะคะหรือว่าเขาอยากมาคุณไม่อยากให้มานะเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเองอารมณ์แบบเด็กๆคำว่าเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องคนอายุน้อยนะคะบางคนก็อายุน้อยได้แต่คือพลังงานเขาเป็นเด็กเอาแต่ใจ คุณแค่หายไปจากการมองเห็น แต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ พลังงานเขาเหมือนเป็นคนเหมือนเป็นเด็กที่เอาแต่ใจนะคะ พลังงานของคุณนิ่ง แล้วก็ควบคุมอารมณ์ อยากจะมาเหรอ หรืออยากจะร้องเหรอ หรือไม่มีใครรักเหรอ ก็ช่างสิ ก็ช่างแก <laughs> กรกฎบอกแบบนี้ ฉันไม่สนใจ ฉันจะดูซิว่า เธอจะดิ้นไปถึงไหน จะพยายามได้มากกว่านี้ไหม ต้องพยายามมากกว่านี้ ถ้าจะเอาฉันนะ ต้องพยายามมากกว่านี้ ต้องลงทุนมากกว่านี้นะคะ ต้องจ่ายอะไรบางอย่างที่มากกว่านี้นะคะ ฉันคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดี ถ้าเธอทำไม่ดีพอหรือนะน้อยกว่าที่ฉันต้องการ ฉันก็ไม่สนใจนะกรกฎกำลังพูดสิ่งนี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ คุณอาจจะไปปฏิสัมพันธ์กับชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีตุล ชาวราศีธนู นะพลังงานอาจจะเป็นสิ่งนี้ บางคนกรกฎก็คือผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าได้นะคะ ถ้าคุณมีวัยที่เป็นแบบ แม่ม่ายอะไรสิ่งนี้นะคะ คล้ายๆนะ อาจจะไปคบกับใครบางคนที่อายุน้อย หรือบางคนก็คือเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์โซเชียลนี่แหละนะคะ แล้วก็คนคนนั้นแบบเอาแต่ใจตัวเองเกินกว่าเหตุ แล้วพอหายไปเงียบไป และพอรู้สึกเหงา เหมือนก็อยากจะทักเรามา อยากจะกลับมานะคะ แต่เรารู้สึกเหมือนว่า ฉันก็ไม่ได้เหงาแล้วเนี่ย ฉันมีความสุขอยู่ได้ตัวเอง ฉันไม่ได้ต้องการความรักแค่น้อยนิด ฉันต้องการ อะไรที่มันสมน้ำสมเนื้อนะคะ เธอเป็นแค่เด็กถือเหรียญ แต่ฉันอยากได้ King of Pentacles เธอต้องไป up level มามากกว่านี้นะคะ เธอต้องไปเติบโตก่อนนะ คนที่ยังไม่เติบโตทางด้านอารมณ์ความรู้สึก และก็การลงทุนในความสัมพันธ์ยังไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็มักจะมีการเอาแต่ใจ ไม่รู้จักการดูแล take care ไม่เห็นอกเห็นใจ ไม่เข้าใจนะไม่สามารถปกป้องดูแล take care คุณได้ คุณก็เลยบอกว่านะคะฉันจะอยู่ได้ด้วยตนเอง โดยการควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้ฉันอะไปรู้สึก ถึงเธอ เธอไม่มีอิทธิพลต่อใจฉันหรอกนะคะกรกฎอาจจะบอกสิ่งนี้นะคะ ตรงหรือเปล่านะ ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วย เอาละค่ะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงอายุ เช่น ถ้าเรายังไม่ถึงวัยรุ่นตอนปลายใช่ไหมคะ ตอนนี้หมอคิดว่าวัยรุ่นตอนปลายมันน่าจะไปถึง 30 หรือ 35 ได้ เพราะ คนเราช่วงนี้เขาเรียกว่า ดูแก่ช้าลงนะคะ ทีนี้พออายุเกินวัยรุ่นตอนปลายไปแล้วก็คือเป็นวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็จะอาจจะมี energy พลังงานของ ที่ตรงมากกว่า ถ้าอายุน้อยอาจจะไม่ได้ตรงทุกจุด มันอาจจะปิดพลังงานบางอันที่รู้สึกเอ๊ะทำไมไม่เข้ากับเรา แต่ถ้าเรามีอายุที่ 35 อัพไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างตรงกับเรา เพราะมันเหมือนจะเปิดจุดสำหรับคนที่ มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นตอนปลายหรือเป็นวัยกลางคนไปแล้วถึงอายุนู่นละ 60-70 ไปนู่นนะคะอาจจะมีพลังงานที่ตรงค่อนข้างตรงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันตรง แต่ถ้าอายุน้อยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเรื่องของเราเลยนะคะก็ให้ปล่อยพลังงานที่ไม่ตรงทิ้งไปไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่นก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเราจะดูอนาคตให้คุณนะคะ เราจะดูว่าความรักความสัมพันธ์คนนี้เป็นยังไงเข้ามามีอะไรที่ปิดบังซ่อนไว้ไหมมีเมียหรือยังมีลูกติดไหมหรือเลิกกับเมียของเขาจริงหรือเปล่าเขาอยากจะมีแฟนครั้งใหม่กับเราใช่ไหมแล้วก็อนาคตจากนี้ไป6เดือนเรากับเขาจะเป็นยังไงความสัมพันธ์อันนั้นคือเอาคำตอบไปของคุณเองเพื่อเจาะจงตอนนี้นะคะราคาพิเศษอยู่นะคะ ถึงวันที่10พฤศจิกายนนะจาก990 บาทเหลือ399ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรแล้วก็เสร็จแล้วแอดไลน์ ID ส่งสลิปเข้ามาเราจะรีบให้คิว นะคะหวังว่าจะได้คุยกันในตอนดูดวงส่วนตัว30นาทีถามได้ทุกคำถามนะคะเพื่อนๆส่วนคนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ65 บาทหรือ200 บาทหมอแจนกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเราจะได้สิทธิพิเศษนะคะ มันจะมีสติกเกอร์สำหรับคอมเมนต์เราก็จะได้รู้ว่าโอเค FC นะคะ FC ตัวยงเราก็จะมีการเข้าไปพูดคุยเข้าไปขอบคุณนะคะตอบในคอมเมนต์นะคะมันก็จะโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนคนที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาที่เราปล่อยเป็นแบบสาธารณะ เวลาที่มีแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณก็เข้ามารับชมด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าพลังงานตอนนี้ของคุณนะมันใช่ไหมอารมณ์ความรู้สึกของคุณการกระทำของคุณตรงไหมนะคะถ้าเราเช็คพลังงานของเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันรู้สึกตรงพลังงานของเขาแน่นอนแหละเราก็ไม่รู้หรอกมันตรงไหมเพราะเราไม่รู้ว่าความคิดของคนอื่นมันเป็นสิ่งไหนอย่างไรถูกไหมคะ มันมีตัวผันแปรเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้เมื่อเราเช็คพลังงานรู้สึกว่าตัวเราตรงอ่ะมันก็มีแนวโน้มว่าไอ้คนของเรามันก็น่าจะตรงนะคะแต่หมอก็ไม่ได้ดูภาพรวมหมอก็ไม่ได้คือไม่ได้บอกให้คุณว่าฉันจะแม่น 100% หรอกนะคะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะคือการมีแนวโน้มว่ามันเป็นไปในทิศทางนั้นนะคะให้เข้าใจตรงกันเวลาเราฟัง ไพ่หรือพลังงานรวมนะคะแล้วก็ใช้สติเหตุผลในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของตัวเองการกระทำของเรานะคะขึ้นอยู่กับเราไม่มีใครไปเหนี่ยวนำชีวิตเราให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราหาทางออกบางอย่างที่เราไม่รู้ไม่เห็นมันเป็นเรื่องเหมือนคล้ายๆกับเหนือธรรมชาติแต่มันก็มี สถานการณ์ที่บ่งบอกว่ามันจริงหรือไม่จริง ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของตัวของคุณที่ตัดสินใจฟังนะคะ เอาละค่ะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ